ยืนเพิ่มเรื่องกันก่อนไงจริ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 งกูควรจะอีกสักรอบนึงเพราะว่าเลือดกูจะเต็มเสร็จแล้วกูจะได้ให้มัน
ต้องให้คนหนึ่งไปตอดก่อนนะ
strike อะไรเคาน์เตอร์ไม่โดนออโรร่าสวนได้ อาจจะ ซึ่งก็อาจจะเหมือนกัน
อ่ะ
มีบีด้วยนะ
มีเบบีไปอีกแล้ว เติมลงเติมเลือดกันมันงานนี้
go ไปไหนวะ ไม่ไปไหน
น้องจริงๆตอนนี้น้องต้องรวมพลังจริงน้องไม่งั้นมันไปไม่รอดจริงตอนนี้โคตรเก่งเลยตัวกู จะเก่งจะเก่งไปไหนวะ
โคตรตัวกู
เคาน์เตอร์ตีก็เคาน์เตอร์ได้ยิงเวทก็ยิงเวทก็เคาน์เตอร์ได้เวทก็ยิงแรงอีกต่างหาก
แถมฮิวได้อีกเลย
ฮิวได้อีกเออแค่มันต่อยก็ไม่แรงซึ่งมันก็ไม่ต่อยแล้วจังหวะนี้กูเชื่อว่าอย่างนั้นแหละ อืม นั่นแหละ
เขาบอกว่าชนะใครไม่สู้ชนะตัวเองแต่สู้สู้ตัวเองชนะยากยากชิบหาย
นะตัวเอง ไม่ไหววะ กาแฟจะต่อใช่เออต่อเลย
ไม่เพิ่มเรื่องให้เต็มเลยวะ
เดี๋ยวกูค่อยตากูก็ได้ไงตากูเพิ่มเรื่องของตัวเองก็ได้ไงกาแฟตีไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวกูเชื่อว่าตีแล้วนี่มันก็ฮิวตัวเองต่ออีกอะ
อ๋อเฮ้ยมีลุ้นว่ะมีลุ้น
มีลุ้นแต่มันก็ฮิวตัวเองกูไม่ไม่ตายอะก็สี่ร้อยอะจะแบบหลัก
ตีธรรมดามันเลย หวดไปเถอะหวดไปเถอะมึงที่พ็อกเก็ตไม่ตายแล้วล่ะ
ๆอืมอยู่แล้วล่ะไม่เข้าด้วยซ้ำ
ไม่เข้าเลยอะ
สี่ร้อยเห็นไหมอย่างที่ว่ามันก็จะฮิวตัวเอง ชัวร์ กาแฟก็ดันไปก่อน player <laughs> ไม่จบอะ
ตรงเป๊ะตรงเป๊ะ
ต้อง
คือต้องให้กลัวเปิดให้มันอะต้องต้องใช้เบลให้มันให้ติดอะเสร็จแล้วมันสวนไหนเดือดกับแปดร้อยแก
ไม่มึงต้องรอให้ได้ first ด้วย
เออ เอาไงดีกาแฟกูเพิ่มเลือดอีกทีดิ
สู้ยากว่ะ
เมื่อกี้ นั่นดิ
กูจะเพิ่มเลือดอีกรอบอ่ะกูว่าเพิ่มเลือดอีกรอบแล้วกัน
กูยังห่วงตัวกูอยู่เนี่ยถ้าเกิดกูไอฮิวยังอยู่นี่กูสนุกเลยอะ
ปาปาปามียิงเวทไหมล่ะถ้าถ้าปาเข้าไม่ได้ปายิงเวทใส่เลย
นะ ไม่มีเวท
เออป่า
ก็
ไม่
ไปสหามาดิ แมกมา
ไม่ฮะ
อี เอ็กซ์ อ่ะ
เออเอา
ไอเนี่ยแม่งเต็มเลย
มีมี
<laughs> มึงอยากได้กี่เล่มเหรอมึงเอาไปเลย
หลายเล่มมากไอเหี้ยเนี่ย
ไอคนที่พร้อมแม่งเสือกไม่รู้
กูตีกาแฟอีกรอบกันนะขอเพิ่มเลือด
เออ
แล้วแต่แล้วแต่
ตัวเองก่อนเพิ่มเลือดตัวเองก่อน
เฮ้ยเรื่องนี้อ่านจบแล้ว <laughs> ไปอ่านจบแล้ว จบแล้ว
โอเค
ไม่ได้ด่าสักทีมึง
ฮะมอนมามอนมาต่อยเปียงเลยโอเคอ่านต่อ
โอเค
เหี้ย
player เพิ่มเลือดขออีกทีนึงขอให้เลือดเต็มก่อน คราวนี้แหละกูอย่างน้อยก็ strike โดน strike ไม่ตายแล้ววะ ส่วนกาแฟก็ decoy กูก็กันโอเค
ดีคอยไปดีคอย
มา เติมเลือดเต็มแล้วมาพร้อมตีต่อ <laughs> ลมพลังชิบหายอ่ะ โอ้โหมันไม่มันอยู่ไม่ได้จริงนะถ้าอย่างนั้นอ่ะโอ้สุดยอด
ป่า รีบเข้าไปช่วยพวกมันดิ
เออเปล่าช่วยกูเร็วเร็ว
กำลังไป
อย่างน้อยช่วยกันฟันแต่กาแฟกับมึงช่วยกันฟันคนละทีนะน่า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 จะตายนะกูว่า
วิ่งช้าจังวะ
ป๋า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 ไป safety เอาประสาทก่อนดีกว่า
ที่ประสาทก่อนใช่อย่าลืม
นั่นแหละกำลังไป
วิ่งช้าว่ะป่า
วิ่งช้ามากเลยอืดนะเนี่ย
สู้กูก็ไม่ได้วิ่งอยู่
มีกับที่ด้วยนะ
แหม
เดี๋ยววิ่ง
โอกาสโอกาสแม่งได้คือหนึ่งในหกอะมึงคิดดูดิ
แหม แหม
ตีนมาก
ทำไปได้
ไม่มึงมึงต้องไปเป่ายิงชูบอีกไม่ใช่เหรอ
เออนั่นสิเอา
เอออันนั้นหนึ่งในสามไง
ตังยังติดลบเหมือนเดิมอะพยายามครับ ShopperKung เพื่อเพื่อปกป้องอาณาจักร Dokapon Kingdom <laughs> โอ้ เหนื่อยวะ
ทุ่มสิบแปด
ห้าทุ่มแล้วอะ ห้าทุ่มแล้วอะ
เอางี้ ถ้ากูเป่าให้จบได้เดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาเล่นเลย
เออเอาพูดแล้วนะพูดแล้วนะทำไม่ได้ก็จบ อ่ะกาแฟตีมันเออ อย่างน้อยๆก็ยิงมันได้สักทีก็พอ อ่ะซัดเลย
ถ้ามึงตีมัน
ปั๊บ
งอได้แล้วได้แล้ว
ยาเบลส์ไม่ติด แต่หลบได้แต่หลบได้ยังหลบได้
มึงมึงเครียดทำไมกับแฟนมึงหลบได้แล้ว
เออ
ไม่อยากให้มันอยากไม่อยากให้มันยิงเวทใส่เพราะ
speed ต่าง
อ๋อ
ถ้าเบลติดอะมันตายเลยนะบุกไปเป็นพันเลยนะจริงๆเห็นมันไม่ยอมอ่ะดูดิ
แต่แบบ คือเห็นไหมมึงกิ้ง
speed
เนี่ยเนี่ยมึงมึงต้องมึงต้องจัดการมันให้ได้
หลบจนหัวทิ่มแล้วเนี่ย
ใช่ตอนเนี้ยแต่กูโหกูทำไม่ได้ไงเพราะกูต่อยก็ต่อยไม่เข้า
ต่อยต่อยไม่ถึงร้อย
สไตล์สไตล์ก็สวนได้ยิงเวทมันก็สวนได้เข้าใจไหม
โอ้ยโคตรส้นตีนอ่ะ
ร้านปิด
วันอาทิตย์ร้านปิด
ไม่ไม่ไม่วนกลับอีก
จุดเริ่มต้น
กลับมารีเพย์ใหม่
เดมอน
ตัวเดิม
กลับมาสู่จุดเริ่มต้นสูงสุดคืนสู่สามัญ
กูว่ามึงก้าวก้าวตรงนี้เถอะ
มึงเก้าเก้าที่แหละใช่มึงเก็บมันเก้าเก้าเลยกูเชื่ออย่างนั้นแหละเออมึงก็กันต่อไปไม่มีใครกล้าเคาน์เตอร์มันเลยเว้ยโอ้ เชี่ยอะไรเนี่ยไม่มีใครกล้า
เฮ้ย someone fear me please
เคาน์เตอร์เลย
คือตอนเนี้ยมึงเคาน์เตอร์มึงก็รับอย่างเดียวอะ รับมันขึ้นเนี่ย
เวลเวลแซงพวกเราแล้วนะเนี่ย
ใช่เวลนำแล้วอ่ะโอ้โห
คนโคตรเก่งแต่โยนโคตรเล็ก
มาแล้วโอเค
กูว่ามึงมาสู้กับมันสภาพนี้เถอะ
โอเค
ก็เนี่ยกูหลอกกูตายออกไปเนี่ยมีอยู่สองกรณีอ่ะคือกูตายออกไปไม่ก็กูได้อาวุธแล้วกูยอมแล้วกูก็วิ่งออกไปเรื่อยๆ
แล้วทำไมมึงวิ่งออกไปเลย
อืม
ไหนๆก็มาถึงนี่แล้วไงป๋า
ถ้ามันถ้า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 กูสไตล์มันเคาน์เตอร์แน่ๆใช่ไหม แต่ถ้ากูกดอาโรล่าก็เบาติดอ่ะมันฉลาดตลอดเลยแต่กูต่อยก็ไม่ตาย
สองปุ่ม
มีทางเลือกก็ละอาบอล่าอะไรอย่างเดียว
คือหลักคือกูไม่ตายอ่ะถ้ากูโดนสวนกูไม่ตายแน่ๆ แต่ว่ารอบต่อไปกูอาจจะตายได้ เอาวะสามปุ่มแล้วกันเพราะว่าสามปุ่มมันได้ผลอยู่บ้าง
นอนไง
อือฮึเพราะยังไงถ้าเกิดต่อยธรรมดาก็ยังโอเคต้องวางจอย
เออเหรอ แม่เฮีย
แม่งเอ้ยไม่เคี้ยๆเลยโอ้ย ไม่ตาย
กวมเพลเยอร์
กูว่ากัน
นั่นสิ
นั่นไง
player จริงด้วยโอ้
ยาวยาว
อ่า
ยากว่ะ
ยากมากเลยอะ
ก็สามคนไอ้ป๋าตั้งอีกคนนึงอ่ะ
รอบเนี้ยรอบเนี้ยถ้าเกิดเลือก
คือคือ คือกติกามันยากมากเลยคือสไตร์ไม่ได้ไง
สไตล์ไม่ได้ยิงเวทก็เคาน์เตอร์ได้เหมือนกันกูก็ต่อยไม่ได้กาแฟก็
ตากูไม่เหรอ
รอมีดาบครับเดี๋ยวเข้าไปเจาะเกาะ
เร็วๆมึงก็มาแล้วทีเธอขอร้องโอ้ย
รอมีดาบ
รอครับกดของขวัญ
ไม่ไม่ถามว่ารอมีดาบแต่ถามว่าเมื่อไหร่มึงจะมีดาบกูไม่รู้
โอ้ยมา
เดี๋ยว
ก็ดาบปกติ
ช้า
พอ
ตีมันไม่ตายอ่ะ
พอมันมีดาบแล้วมันต้องออกมาเดินตรงนี้อีกนะ
ออกมาให้รอดนะออกมาถือดาบให้รอดนะมึง
ถือดาบไปได้นะ
ดาบกลัวกลัวกลัวแรงแรงมันแตก
เฮกไฟมานี่จบเลยนะ
มึงเอาดาบเสียบตัวมึงเลย
เสียบตัวเลย คาราคิริเอาชอ
ป๋ารีบกดเลยป๋า
เปลี่ยนจ็อบแม่งก็ดีไหม <laughs> ก็ไม่ทันแล้วนะจังหวะ
ไม่ทันไม่ทัน
เนี่ยมึงเอาดาบเสียบเข้าคืนเข้าป่าแล้วเดินออกมาเลย
คือเอาดาบเอาดาบเก็บไว้ในช่องได้ไหมแล้วใช้มือเนี่ย <laughs> ออกมาถึงมาออกมาถึง
ไม่อยากให้โดนเฮกไฟใช่ไหมหลักๆเลย
เออโล่แตกไม่เจ็บเท่าดาบแตกอะจริง
เออย่อ
แต่น่ากลัวสุดถ้าคอมกูมีดีลีทนั่นแหละ
ชา นั่นดิ
ๆนั่นดิ
เกิดแม่งมีดีลีทมาทำไงเนี่ย
กูกูว่าคงไม่ได้เข้ากัน
ไม่ต้องเข้ากัน
มันก็ไม่ยิงเวทไว้จะว่าไปต่อยโดนเลย แต่ต่อยไม่เข้า
ไม่เข้าอยู่แล้ว
ไม่เข้าอยู่แล้วมันไม่ต้องกลัวเลยจริงๆอ่ะไม่ต้องดีคอย
ไม่ทำ
ป๋าลองกดให้หน่อยดิ
ก็ได้จริง
เออเอ้ยแต่ยังไงก็ไม่ได้อยู่ดีต่อ
กดอะไรนะ
ไม่ถึงไม่ถึงนั่นไงไม่ถึง
ได้หกเออไม่ถึง ต้นตี
ต่อเวทไหม
เอาเวทอีกแล้ว
เออเอาเว้ยไป
ก็ต้องเอาเวทต่อไปนะไม่มีทางเลือก
ได้จนเต็มอ่ะ ได้จนเต็ม
ก็มันเต็มแล้วอะตอนนี้
เฮ้ยกัน เฮ้ยไอ้โดจินเล่มใหม่ออก
มีโดจินมาเรื่อยๆเว้ย
คำเฮีย
เออ
เขามีอ่ะ get over here
นี่อ่านจนเบื่อแล้วเนี่ยเอาแดสเออนั่นแหละทิ้งไป
อ่ะเรียบร้อย
เฮ้ย start dash
เล่มนี้อ่านเบื่อแล้ววะ เอาคำเฮียต่อแล้วกัน
มาเพิ่มเลือดต่อแล้วกันนะ ขออีกสักครั้งหนึ่ง
ปั๊มอย่างเงี้ย
ปั๊มทั้งวันอ่ะตีกันเป็น
สองคนไม่ไหวใช่ไหมต้องสามคนก็ไปซ้ำ
ใช่ Player Defense จ้า ห้า อ๋อ อ๋อ
จากสงสัยแล้วไหนคนไหนตัวจริง
ดีคอยกัน
อ๋อตัวจริงทั้งคู่ดีว่ะ เริ่มเริ่มเมาแล้วเริ่มเมาแล้ว
แต่เอฟเฟกต์เมื่อกี้แม่งโคตรโคตรดวงดีอะห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นตีกาแฟโดนอะ
นั่นเด็
มันเคาน์เตอร์กูพันหนึ่งไงเมื่อกี้
เออว่าถ้าทิ้งไปสักพักถ้ามันปลุกตีกาแฟโดนเรื่อยๆกาแฟก็ตายเดี๋ยวเว้ย
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไงแต่ว่าถึงงั้นเองมัน
เข้าได้ทุกที่
มึงไปร้านค้าสองเซนต่อซื้อเลย
ยกเว้นที่นั่น
แม่งหัวกันว่ะ
ได้ทุกที่ทุกเวลา พวกยูโรวะ
เอาไปทุกที่ทุกเวลาสองคิตตันเออนั่นแหละซื้อไม่มีไม่มีไอทองไอเทมพอละต้องขายพี่ อ่าขายพาสปอร์ต
ขายพาสปอร์ต
ขายพาสปอร์ตทิ้งร้องไห้
เสียเมืองฟรีอ่ะ
เสียจนไม่จนไม่จะเสีย
สองตันพี่สองตันสองตันพอเออนั่นแหละ
นั่นแหละ
แค่นั้นแหละครับเฮีย
โคตรหัวกันเลยเหี้ย
หัวมากอ่ะอีป้ากับอีอีลุงที่เมืองข้างๆนี่พอๆกันแหละกับ
สรุปแม่งทั้งอาณาจักรหัวกันหมดอ่ะเตรียมกันไว้อ่ะเตรียมกันไว้
เอาเก็บไว้ก่อนไหมเอาไม่ทันละ กำลังคิดว่าเก็บไว้ก่อนแล้วให้ตุมเดียวตายดีไหมแต่มันก็ไม่ทันอีกนะจะว่าไป คือกูอยากจะออโรร่าให้ติดอีกสักครั้งหนึ่งอ่ะถ้า
pickpocket
ถ้ากูติดเบลอีกครั้งหนึ่งอ่ะถ้ากูติดเบลหรือออโรร่าสักครั้งหนึ่งอ่ะ
โอ้โหใช้ด้วย
อ้าว
ศูนย์อ่ะศูนย์กูเชื่อว่าศูนย์
ได้ตังค์หมด
ได้ตังค์วะศูนย์อยู่แล้วนั่นไงมัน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 ไม่มีตังค์นี่ว่ะ
เท่าไหร่
เห็นไหมศูนย์
หลอกล่อมันก่อนเว้ยหลอกล่อมันตาหนึ่ง
มันก็ไม่ยอมยิงเวทใส่อีกทีนี้
แม่งกิ้งจนหัวทิ่มเลย
กิ้งจนฝุ่นเปื้อนเต็มตัวแล้วเนี่ยแม่
กูว่ากิ้งจนไอ้ถนนไอ้ตรงพื้นน่ะแม่งเป็นรอยหัวมาเลย
หัวหัวแหลมๆแล้วมันจิ้มจิ้มลงพื้นใช่ไหม
คือแบบเนี่ย
แม่งจนแบบเป็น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 ดินล้วนแล้วอะแม่งเอา
อารมณ์
จิ้มจนอันนั้นละ
ไม่ไม่จิ้มเป็นรูจนแบบเนี่ยจังหวะเนี่ยมันต้องจังหวะนี้กี่องศาองศาเป็นรูเลย
โรยเมล็ดข้าวไปขึ้นหมดใช่
น่า
ถึง
ไหม
จะได้แล้ว
แล้วเว้ยถึงแล้วเว้ยถึงแล้วเว้ย
แต่มันก็ต้องมาวัดดวงอีกที
วัดดวงต่อพี่เอ้ย อ่ะลองเช็คดีว่าตังพอไหมขอก่อน
ไม่พอหรอกสองแสนเลยซื้ออะไรไม่ได้เลยนะซ้ำเนี่ย
นั่นแหละ
เจ็ดแสน
จนสัตว์ซื้อดูเหล้าชิวได้เว้ย
แต่ไม่มันมีแล้วไม่ใช่เหรอ
ดูแล้วชิวก็ที่มันถืออยู่เนี่ย
ถืออยู่ใช่นั่นแหละ
อ๋อเป็นเครส
อ๋อเครสเครสเครส
อ๋อเคล็ดเคล็ด
มีเครสมีเครส
เดี๋ยวมึงได้เคสขัดยอก
อ๋อ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไป
เดี๋ยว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 
มันกดเร็วอีกแล้วอ่ะ
เอาได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวมันมันมันไม่ถามได้ดาบ
ได้ดาบ
มันไม่ถามว่าเปลี่ยนไหมแสดงว่าได้ดาบ
เออจริงใช่ใช่
เออใช่ใช่
เออ
ไม่ไม่
เดี๋ยวยังไม่ดิ
ไม่ถามว่าได้ดาบจริงเปล่า
ไม่ไม่มันได้อาวุธแต่มันได้ได้อาวุธอะไร
ก็วัดกันอีกทีอะ
นั่นแหละ
มันยื่นให้กูทำไม
ไม่ของดีสุดมันต้องเป็นดาบดิจริงไหม กาแฟก็กดดีคอย
พรุ่งนี้เจอกัน
ก็กดกัน
<laughs> พรุ่งนี้เจอกัน
โอเคเราไปว่ายังไม่จบง่ายๆ
โอเคกูอยากตายแล้ว
เดี๋ยวขอดูก่อนว่ากูจะฆ่ามันไม่อยากดูมากเลยตอนนี้
เอาดาบคืนลงคอแล้วกูวิ่งไปเลย กูเจอตัวอะไรกูจะ
player
give up ให้หมดอะไอ้พวกตัวทำลายได้กูจะ give up ให้หมดอะกูจะรักษาดาบเล่มนี้ดีเยี่ยงชีพเลยคอยดู
เกิดมันเกิดมันยิงให้แบบว่า give up ไม่ได้ทำไงเนี่ย
Give up give up นี่คือ
ก็ชิง give up ก่อนไง
รอรอเป็นรอ
ปลาสองตันสองตันปลา
รอเป็น
สองตัน
สองตันสองตันปลา
รอเป็นสักเป็นเป็นโอ้โหเป็น
สองตัน
ฮะ
หลายเธอเลยนั่นน่ะ
ตันเนาะตันตันตัน
สองตัน
ตันนะตัน
ตัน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 
ยืนขึ้นเลยยืนขึ้นเลยยืนขึ้นแบบป๋าเลยอะ
ได้แล้วได้แล้วจังหวะนี้
มึงรอกูมาสมทบใช่ไหม
เออใช่
พอรู้สึกสองคนเนี่ยมึงยืดเยอะกันเหลือเกิน
เชื่อมาก
ยืดเยอะ
ก็ตีก็คือมัน
คือ
instant kill ไม่ได้อ่ะจริงๆตอนเนี้ย
คือ คือรู้ไหมตัวตัวที่ลำบากสุดคือตัวที่หิวได้นี่แหละ
ใช่ instant
เหมือนเหมือนตอนป๋าป๋าเอ้ย
ลมอีบิชเนี่ย
ไม่อันนี้ยัง player ได้ไงของกูฮิวนี่คือเต็มเลย
เต็มเลยนะเว้ย
อืม จริงๆกาแฟไม่ต้องตีมันจะว่าไปเพราะถ้าเกิดกูออร่าติดมันจะไม่ต้องเพิ่มเลือดเพราะว่ากูโดนเพราะออร่าอ๋อเพราะกู
นั่นดิ ไม่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
กูเบ้ากูเบ้าสวนน่ะได้แปดร้อยนะรู้ป่ะ
ไม่ทันแล้วเข้ามามีเจ็ดออกไปมีเก้า
เข้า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 ออกออกเนี่ยนะ
รองั้นรอเธอหน้ามึงตีให้เดี๋ยวรอบหน้ากูจัดจัด
มัน
วันพุธอยู่วันพุธอยู่ยังเป็นวันพุธอยู่
อีกทีหนึ่ง
เออ
โอ้โหน้องบอกเพียบไอ้นี่จะตีอีกนานแค่ไหนเนี่ยไม่รู้ครับน้องนี่สองคนลุมยังไม่ฆ่าเลยแม่งตัวกูแม่งโคตรเก่งเลยสองคนลุมยังฆ่าไม่ได้อะ
นั่น Dragon Slayer เว้ย
ได้แล้ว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 
เนี่ยตอนเนี้ยใหญ่
อย่าให้หักนะ อย่าให้หักหนึ่ง
มึงรีบมากไอ้เหี้ย
หัก
เบฮีมอส
ไปฮีมอสด้วยไอ้นี่มันสไตล์เยอะเหรอ
ไม่มัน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 มีไอไอเวนมันมีเฮกไฟมัน
บายบาย
อ๋อมีวาลิมีเควกนี่
มีเฮกไฟ เออมันเควกเควก
เวกด้วย
เควกนั้นระวังใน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 โตยิซิแล้วแม่งระเบิดตายแล้วแม่งขโมยดาบไปทีนี้ค่อยดู
ขโมยได้เลย
ดาบหายไง
เอามึงสไตล์กูมา
แท็กเว้ย เอ็มการ์ด ดี เอ็กซ์ เลยทีเดียวเงียบ
แต่มันกัดมึงมึงทีงี้เสือกกลัวตาย
อืม เออ
ก็เนี่ยไม่ก็ให้มันอยากให้มัน strike ไงก็มึงมึงบอก counter please counter please
defense เอาตูดรับเลยทีเดียวเอาตูดรับอีกแล้วอ่าหลบได้หลบได้
มึงจะทำกูเสียเวลาอีกเหรอวะ
มึงยังไม่ได้ใช้ดาบสักทีเลย
เออวะ
อารมณ์แบบมันอย่างเงี้ย
ชอบชอบ
กูไม่อยากไปตีมันตอนนี้ว่ะเพราะว่ากูตีมันเคาน์เตอร์ก็ไม่ตาย
แต่เรื่องของเทค
เอาสักเอาสักทีดีไหมหรือ
เอาสักดอก
เอาสักดอกก่อนไหม
อืม
ถ้าไม่ได้กูก็ยอมแพ้แหละจังหวะนี้ เออ
ทำไมเคาน์เตอร์ไม่ได้วะ โกงชิบหายเลย
เอา กันถูกอีกเอา
วันนี้ร้องร้องแสงสว่างเข้าตาเหลือเกิน
อ้า ถูก
อ๋อ
เอา
ได้แล้วเว้ยกาแฟ
เพจเดอะซัน
เดี๋ยวจะว่าไป
แต่ว่ากูโดนกดดันอีกด้วย
จะเหลือเหรอ
มึงต้องทำให้ได้กาแฟ
ป๋าป๋า
มึงจงทำให้ได้ยิงแฟดได้ไม่ได้โดนกูหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวป๋า ดูดูดูดาวหน่อยดิดาวดาวจะทำอะไรได้
ดาวมันทำอะไรได้บ้าง ลด Attack Defense Speed เอช พี
เออ
จัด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 ใส่มันหน่อยป๋า
สักสักดอกแล้วจะยิงยิงใส่กูแทนนะมึงนั่นระวังไว้ไอ้เหี้ยมึงดูดีๆนะ
หน้ามันเหมือนกันเนี่ย
ดูดีๆนะโคนอสหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์
หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์โดนโดนอยู่แล้วป๋า
เหลือเฟือเหลือเฟือ
เว้ย อ๋อโดนด้วย
เข้าโดนวะ
ข่าวลดทุกอย่างลง
เสร็จ เสร็จเสร็จเสร็จ
เสร็จเสร็จโอเค เฮ้ยป๋าอย่างนี้เดี๋ยวนะป๋าป๋าจะสู้กับตัวเองอ่ะป๋ารอป๋าป๋ารอให้ใครเข้าเข้าไปก่อนดีกว่า
อ่ะ ป๋าก็ลด stat ก่อน
เออ
แล้วแล้วป๋ายิงใส่
ลด stat เออจะมาช่วยอ่ะ
จะเอาไหม
แล้วแต่มึงแล้วกัน
แล้วแต่มึงอ่ะ
ถึงอ่ะอย่างนั้นก็ถึงอ่ะ
ก็
เออ
ได้
แล้วแต่มึง
เอาดิก็เอาเลย
ป๋า ป๋าป๋าฆ่าเลย
เอาดิเอาเลยป๋าเอาเลยลุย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 เลย
ลุยเลยเร็วเข้า อย่าปล่อยให้มันฮิว
เอออย่าปล่อยให้มันฮิวแล้วกัน
เออถ้าฮิวผิดมึงความผิดมึง
เนี่ยตอนเนี้ยความกดดันมาอยู่ที่กูแล้ว
เพราะกูอุตส่าห์เบ้าติดแล้วกูอุตส่าห์เข้าไปออโรร่าแลกกับเบ้ามันน่ะจนมันเหลือสองร้อยอ่ะ
เอางั้นกูไม่ยุ่งเลย
พวกมึง
อะไรวะ
มึงฟันมันทีเดียวมันก็ตายแล้วโอ้ย
งั้นมึงไปตีกาแฟดิเออมึงไปตีกาแฟมึงไปตีกาแฟดิ
เออเออไปตีกูดิ
อ่ะไป เร็ว
จะว่าไปกาแฟ มันกันเวทได้ดีหว่า
มัน มันมีเวท
มึงเสือกกันเวทซื้อของกันเวทน่ารำคาญมาทำไมวะ
เฮ้ยมันก็ไม่แน่ดอกนาย เห็นใครก็ไปซื้อแบนดิตมาดิทางนั้นยิงเว่ใส่เฮียแม่งเลย
มันตีคอยแน่เลย
ดูไม่ได้ตีครั้งแรก
เอ้ย
ตีเต็มที่ไปเลยมันตีคอย
โอ้โหแม่เจ้า
นั่นไงเริ่มมาผมก็ดีคอยเลย
เออว่ะ
มาแล้วเรียบร้อย
ถ้าเกิดไปเจอกาแฟครั้งแรกแล้วกูสไตร์จะดีคอยบอกว่า
บอกยาก เบาด้วย
เตี้ยง
ตายเลยทีเดียว
ตายเลยวะ
ทำไมทำไมเวทกูแรงวะ
กูจะรู้มึง
ไม่ยอมเพเดตตายฮาร์ด
ไม่ไม่เวทมึงไม่แรงหรอกแต่เข้ากาแฟอะแรงเพราะงั้นมันเลยสะท้อนแรงเท่านั้น
เออ มันสะท้อนแรงไงใช่กาแฟเอาให้ได้เดี๋ยวจะเพิ่มเลือดให้กูก่อน เพิ่มเลือดกูก่อนไหม
เอากูเอากาแฟก่อนดีกว่าว่ะ
เออแม่งลืมดูอ่ะ
เพราะว่า นั่นแหละเพราะกาแฟเป็นตัว damage ถ้าถึง turn มึงมึงก็ไปเพิ่มเลือดอีกทีไง
ไม่ไม่ ถ้า turn มึงอ่ะมันจะไม่มันมันจะไม่ออโรราใส่มึงไง
นั่นแหละมันจะ player ไงใช่
มันจะ player เพราะงั้นอ่ะมึงจะทำ damage ให้กับมันไม่ได้
ตอนเนี้ยมึงมึงต้องรับ
ใช่
first อย่างเดียว
เพราะงั้นเหลือแต่กูกูต้อง first ให้ได้
มันตอนเนี้ยมึงต้อง first ถูกต้อง
เอาง่ายๆกาแฟอย่าพลาด
อย่าพลาด
คือตอนเนี้ย
มึงก็ดันกูอีกแล้ว
คือตอนเนี้ยกูลืมอ่ะเมื่อกี้กูเล่น skill อะไร
อ่าอือเห็นไหมไม่ได้
นายเรียบร้อย player อีกแล้ว
เอ้ยแต่มัน player นิดเดียวเองเพราะเลือดมันเหลือ
เออว่ะเออว่ะโดนลด
เลือดเหลือแค่นี้ มัน
stat ว่ะ
โอ้โห เหนื่อยวะไม่
มันจะบวกแค่สามร้อย
ไม่มันบวกทั้งหมดหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
สามร้อยครึ่งหนึ่ง
เลือดมันเหลือสอง
Effect Recover
ว้าว
อ๋อมันเป็น
มันรักษา stat ด้วย มันรักษา curse ไง player มันรักษา curse ทุกอย่างที่ยิงเมื่อกี้
อะไร
ว้ายจะไปทำไม
โอ้ย
ทำไมทำไมกูมันเก่งจังวะ
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ตาย
เฮ้ย
มึงถึกจังหวะช็อปมึงถึกจังหวะช็อป
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวกูตีมันได้สี่สิบแปดเฮ้ย
สี่สิบ
แต่มึงต้องได้ first ไง
ต้องได้ first ใช่ โอ้
ลำบาก
โอ้ชีวิตแม่ง
ตอนนี้ความความลำบากอยู่ที่จอบแล้ว
ทำไมทำไมตัวกูมันเก่งจังวะเฮ้ยถามจริงเลยทำไมกูทำตัวเองเก่งขนาดนี้เลยวะ โอ้สุดยอดเก่งไปไหนวะกู เก่งเวอร์เลยกู
เออโคตรเก่ง
โคตรเก่งเลยกู
ดาบได้ฟันแล้วเว้ยฟันแล้วเว้ยดาบฟัน
เย้
Slayer โอ้โหสองพันห้าไอ้เหี้ย
มาแล้วไงของพี่เขามาแล้วแต่พี่เขายังมาไม่ถึงเลย
มาแค่ของ
คอคอมาแค่คอ
มา
อารมณ์แบบ
คอยังอยู่นู่น
อารมณ์แบบเขาเขาสมบูรณ์สมบัติจะไปตัวที่สองแล้วมึงยังไม่มาอีกเลย
ตัวตัวไม่มา
ต้องต้องต้องอันนั้นเลยเหรอ
วัดแล้วล่ะวัดแล้วล่ะ
ต้องต้อง first แล้วล่ะ
ต้องวัดอ่ะ
ต้อง first ไหมจะ first ไหม
พวกมึง ใครมี Death Claw มั่งยิงมาที่กูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ตายว่ะ
ไม่ตาย
ไม่ตายเว้ย
ไม่ตายวะ อะไรวะ
ไม่ถึงตาย
โอ้ยอย่างนี้ตีธรรมดาปล่อยไป
แต่จะลุ้นดีไหมจะลุ้นดีไหม
ลุ้นปล่อย
ถ้าตีธรรมดาแล้วแล้ว
สไตล์ไม่ได้แน่ๆ
แล้วรอบสองลอง กันแบบกันสะท้อนเวทอะไรอย่างเงี้ยเผื่อมันจะโง่ไหม
กูอยากลองว่ะ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว อ้าว
โอ้ยมึงเก่งจังวะ
กูจะเก่งไปไหน กูจะเก่งไปไหนเนี่ย ทำไมอยู่ดีกูเก่งจังวะฮะ
เดี๋ยว speed มึงน้อยกว่ากูอีกนะเว้ยมึงหลบได้
ถูกต้อง กูจะเก่งไปไหนเนี่ย back to normal อ่ะฮะ
เออ
ทำไมกูเก่งจังวะ
แย่วะ
อะไรเนี่ย
What the
ชาร์จอะ
กูกูงงกับตัวเองมากตอนนี้กูไม่ไหวแล้ว สมองสมองกูไปหมดแล้ว
แต่เจอคนที่แบบกิ้งกิ้งกิ้งจนหัวหมุนจะเยอะที่สุดไอ้เหี้ย
ทำไม ทำไม
แล้วเสือกมีเบราด้วยนะ
เออ
น่า
ยิงไปเท่านั้นแหละ
หลบได้
เห็นไหมเห็นไหม
ขายเบาทิ้งก่อน
ตัวเองทุกไม่กูกับกับกาแฟมันเก่งจังวะ คืออย่างว่าตัวกูกับกาแฟมันเป็นสายทีวีเป็น พี วี พี ได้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 ด้วยไงคือมันมี skill สลับกันสายพวกนี้ได้อย่างไงตียังไงก็เข้าได้เลย
แต่เสือกเอาเบามาทำไม
เอาเบามาทำ
เอาเบามา
มึงก็พวกมึงเสือกไม่รู้
วิธีสู้กาแฟจริงง่ายๆเลยไปซื้อ bandit มาตีมันอ่ะแล้วยิงใส่มันเลยมันติดกันถูกคนหนึ่งตายคนหนึ่งเข้ามาซ้ำหนึ่งทีหนึ่งหนึ่ง damage ตายอ่ะ
แต่กูฮิวไม่ได้ด้วย
เออว่ะ
เออฮิวไม่ได้ด้วยใช่ไหมล่ะ แค่อยากให้มัน decoy ก่อนแค่นั้นแหละ อ้าว สามร้อยลดดาวลดพลังด้วยลด attack ด้วยเอาสนุกสนานแล้วมึงงานนี้
ทำไมกาแฟ
เฮ้ย
กูกับ
เยอะ
ทำไมทำไมดาบกูสู้สู้มาตั้งนานไม่เคยออกเอฟเฟกต์มาตอนนี้เสือกออกเอฟเฟกต์
จนดาบที่แบบเก็บไว้นานไงมีพลังแฝงเพิ่งตื่นพลังเพิ่งตื่น นะ เอาไงต่อกาแฟเอาคงฟันได้ทีเดียว มันคงจะเพิ่มเลือดเหมือนเดิม เฮ้ยถูกด้วยเว้ย ก็ยังไม่ตายเว้ย เหลือร้อยกว่ากว่า
มัน player แน่ๆ
player แน่ๆถูกต้อง
เฮ้ยถ้ามึง give up ถ้ามึง give up มันจะฮิวไม่ได้
เออใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
มึงเอา
เดี๋ยวดิมัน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 ทำอะไรได้
ไม่เป็นกี่มากมันจะมันมันจะฮิวไม่ได้
ใช่ปะล่ะใช่ปะล่ะใช่ปะล่ะ
กูจะบอกว่ากูยังไม่เพิ่มเลือดเลย
มึงวัดกับมัน
ไม่ วัดกับมัน
วัดกับมัน
ไม่ดิ มึงมึงฆ่าไม่ตายนี่หวะ
ฆ่าไม่ตายฆ่าไม่ตายด้วย
เออฆ่าไม่ตาย
ไม่ถ้ายิงเวทถูกแล้วมันกันสไตล์หรือถ้ามันถ้ามันยิงเวทใส่กูแล้วกูเบ้าอ่ะได้
กูนี่รีบรีบจังเลยรีบรีบจังเลยโคตรรีบเลยทีละก้าวเนี่ยเฮีย
งั้นงั้นมึงก็ต้องมึงต้องได้ลาดอ่ะ
ภาพนี้มี
อ๋ออ๋อ
เขาสปินนะ
super spinner เว้ย super spinner รอแป๊บนึงลูกเดี๋ยวกำลังไป
โอ้ย โอ้ยกลิ้ว
มึงต้องได้ลาดอ่ะ
กลิ้วกลิ้วเลยตัวเธอ
ถ้าถ้ามึงได้ first ก่อนมึง player ก่อนเลย
มันก็ player สวนกูดิ ต่างฝ่ายต่างก็ player ใส่กันดิ
เออใช่ตอนมัน นั่นสินะ
รอกาแฟมาอีกรอบต้องรอกาแฟมาอีกรอบ player และ give up และให้กาแฟเข้ามาตี
เออ player แล้ว give up แล้วให้กูเข้ามาตี
อ่ะโอเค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 
เป็นไงแบบโอ้กูอยู่ไกลสมองกูฉลาดพวกมึงอีก
ไม่แต่ player เรื่อยๆของของมันก็หายเรื่อยๆไม่เหรอ
ของอะไรวะ
เผื่อๆมันเอาอีคิวเมนได้ด้วยนะ
มาเอาน่ะ
มันมันไม่เอาไม่ใช่เหรอ
อืม มันเอาของอยู่นะ ใช่ไหม พาสปอร์ตอ้าว
พาสปอร์ต
อ้าวห้ามตายแล้วมึง
เรียบร้อย แปลว่ากูตายแล้วกูต้องเสียเมืองอีกทางนั้น
ตอนแรกกูตายแน่ๆตอนแรกกูตายแน่ๆกูตีตัวเองยังยังมีความสุขไปอีก
<laughs>
อีกอย่างหนึ่งกู speed สูงไงหลบหลบไงก็ก็ก็หลบยากอ่ะ
หลบโคตรเก่งใช่
เสือกมีเบาทำไม
เสือกมีเบลแล้วมี decoy ด้วยนะ
เสือกมีเบาทำไม
ไม่มีเบาเลยกูยิงเปี้ยงเดียวตายเลยเนี่ย
ไม่มีเบานี่ลูกไก่ในกำมือดีๆนี่เอง
เฮ้ยมันก็มีโอกาสติดเหมือนกันเออ
เดี๋ยวแม่งก็คืนชีพ
เรียบร้อย
โอ้เป็นไปไม่ได้
ไม่ไหวแล้วเรียบร้อยลาละ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ติด รอบนี้ไม่ติด
ลาละ
คือกูกูชีพทุกรอบไปก็เก่งเกิน กูตีตัวเองดีกว่า
กูนี่เลื่อนไม่ลดเลยนะเอาจริงๆอะ
ใช่ ได้อะไรวะ
เออว่ะถ้ากาแฟเลื่อนรถมันจะลดไปเรื่อยๆนี่หว่า
เฮ้ยปาดปาปาด
เสียธนูไปนี่วะ
เออเออธนูหาย
เห็นไหม
เรียบร้อย
ชีวิตกูนี่แบบ
อ่ะพวกมึงนิ่งๆ
เรียบร้อยเลย
พวกมึงต้องนิ่งไป
วันเสาร์แล้ววันเสาร์แล้ววันเสาร์แล้ว
โอเคเดี๋ยวจบตรงจบอาทิตย์นี้คงต้องพอก่อนนะถ้างั้นไม่ไหวละ
อืม
ไม่ไหวไว้คราวหน้าแล้วกัน
พรุ่งนี้มาก็ดีเหมือนกัน
ไม่ต้องมา
ไม่อะ
ตัดจบ
เฮ้ยมึงได้ดาบแล้วนะเว้ย
เออกูกูได้ด่ะ
อย่าให้เห็นว่าอย่าให้เห็นว่า
อย่าเห็นว่าหักนะมึงเอ้ยเดี๋ยวเข้าช่อง item ไม่ได้นะใช่ช่อง monster นะ ป๊าบวนหนึ่งรอบมาเจอไฟ
เออว่ะกูว่ากูลง
ไฟจิน
จินนี่
จินนี่จ้า
นี่ด้วย
เฮกไฟแน่ๆ
จินนี่จินนี่ด้วยนะ
ถ้ามันได้ก่อนมันเฮกไฟแน่ๆ นั่นไง แตกไหม
เคาน์เตอร์
give up เลย
give up เลย
กูบอกแล้ว
เคาน์เตอร์สิ
ขโมยดาบไปอ่ะ
อะไรหายยัง
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ
เฮ้ยอะไรหาย
ไม่รู้เลย
เออช่างเถอะช่าง
อะไรหายดาดากอนสเลเยอร์หายกูจะหาให้
กู
ลืม
ดูไม่ทันเหมือนกัน
เดี๋ยวก็รู้
ป่าตายอยู่
เนี่ยไอ้วินแม่งรีบกดเนี่ยนะวินบางทีคุยคุยบ้างก็ได้แหม
เออบางบางทีหยุดดูบ้างก็ได้
เออ
ว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วเลเวลกูนำสุดเลย
รู้ รู้รู้ว่าแม่งรีบแต่บางทีมึงไม่ต้องขนาดก็ได้โถ่เอ้ย
คือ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 ที่มึงเวลนำสุดอะเพราะมึงได้ตีมอน
โอ้ ใช่
กูอะตีบอสอยู่
ตัวตีบอสทุกคนเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ย
บอสตัวเองอะบอสตัวเองโหดโหดกว่าบอสไอ้ตัวนู้นอีก
บอสตัวนู้นอีกใช่
ไม่แล้วซึ่งมึงอ่ะมึงอ่ะโดนจัดการคนแรกเลย
มึงจะตายคนแรกเลยมึงอ่อนสุดคนแรกเลยจริง
โธ่คนไม่มีดาบนี่หว่า
โอ้ยต่อให้มึงมีดาบก็ตีไม่โดนมันมีดีคอย
ไม่ เออตีกูไม่โดน
โง่
มันมีดีคอยอย่าลืมดิแหม ของไอ้กาแฟดีกว่าเยอะ อ่ะแล้วเอ้ยมันต้องได้ศูนย์ดิใช่ไหมต้องต้องเดินให้ได้ศูนย์มี
แล้วไอ้กาแฟ
spin ป่ะ สี่ spin จะใช้ป่ะล่ะ
บีซีสปินอะ
อย่าเพิ่งใช้ดีกว่ามั้ง
จะเพิ่มเลือดก่อน
เออ
เพิ่มเลือดก่อน
ก็ใช้ spin ไม่ได้ดิ
อ๋อ
ไม่กูกูเป็นนินจากูใช้ item ได้สองสองครั้ง
อ๋อ อ่ะจัดไป มันจะวนกลับที่เดิมได้อยู่เนาะหวังว่าอย่างนั้น
หวังว่า
หวังว่า
ป๊าบ
เดี๋ยว
ได้
ได้ว่ะ
เดี๋ยวนะ อันนี้จะ save หรือไม่ save เนี่ย
ฮะอะไร
เรา save แล้วไหมเหรอ
ก็ save เลย
save ไปแล้ว
ไม่ไม่
ดูดูก่อนไหมว่าอะไรเหี้ยอะไรของมึงยังหาย
เออก็ดี
ดูไม่ได้หรอ
ไม่ไม่ต้องรอตามันต้องรอตามัน
ดูไม่ได้ ต้องรอตายวินไง
คือคือประเด็นคือกู
เออถ้าขึ้นไปเป็นไงวะ
นั่นดิกูกูอยากรู้
ลองกดไหม
เมื่อกี้นี้ save ไปใช่ไหม
เอาลองดิ
เออ save ไปแล้ว
อ่า
ขึ้นไปเลย
งั้นลองขึ้นไปก่อนเสร็จแล้วยังไงก็ตัดตรงนี้ออกไม่ไม่นับเมื่อกี้อันนี้ถือว่าไม่นับตอนนี้นึงต้องโกงนิดนึงนะน้องขอไฟจริงขอต้องโกงนิดนึงเพราะว่ามันลำบากมากเลยจะได้จบสักทีนะเอาแฟนลองขึ้นไปก่อนว่าขึ้นไปได้ไหมหรือต้องฆ่าสี่คนจริง นั่นไงเข้าไปไม่ได้ต้องฆ่าสี่คนนี่ไงต้อง defeat your chronos
Your Chronos
your chronos แปลว่าตอนนี้ไอ้วินนะเข้าไปได้คนเดียว
Your Chronos ขึ้นได้กันเดียว
ลำบาก
เดี๋ยวมันน่าภูมิใจไหมเนี่ยตัวเองโดนเก็บก่อนคนแรก
แล้วไม่ใช่ตัวเอง
เอ้ยเอ้ยโหลด save เลยโหลด save เลย
แล้วไม่ใช่ตัวเองเก็บด้วยนะคนอื่นเก็บให้